อะไรกัน ที่แท้ก็เป็นฝีมือนาย
ทุกคนหยุดและฟังสิ่งที่เขาพูดก่อน
ปราณไท่เสวียน เป็นฝีมือของมู่หลงหยุนไห่งั้นหรอ หรือว่า
พลังดาบมาจากนอกบ้าน
เธออยู่นี่และคุ้มกันตรงนี้ไว้ ออกมา ฉันรู้ว่าเป้าหมายของนายคือฉัน มู่หลงหยุนไห่มอบปราณไท่เสวียนให้กับนายเหรอ เขารู้ว่าฉันกำลังมางั้นเหรอ เพลงดาบซนเทียนกระบวนท่าที่สิบ หมื่นดาบทำลายล้าง เขาไม่เพียงแต่รู้จักเพลงดาบซวนเทียนเท่านั้น แต่เขายังรู้จักวิชาโคลนว่านฟ้าด้วย ในกรณีนี้ ปรากฏการณ์ทั้งหมดของสวรรค์และโลกสามารถถูกทำลายได้ด้วยกำลัง ดาบไท่เสวียน ดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติกับดาบเล่มนั้น วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ